สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกับผมทอน Arter นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวธนูนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นธนูแต่งนะ อันนี้เป็นใบแต่งนะ อันนี้จะไม่เต็มใบนะครับ อันนี้จะเป็นใบแต่งทั่วไปนะครับ อันนี้คันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ รอส่งลูกค้าครับ เดี๋ยวฟังเสียง นี่ครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ใบแรกนะครับ เดี๋ยวมาดู คันที่สอง อ่า อันนี้เป็นคันที่สอง อันนี้เนี่ยเป็นงานสั่งนะครับ สั่งใบนะครับ คือกำหนดใบมาให้ผมว่าประมาณแปดสิบห้า อันนี้ก็คือใบแปดสิบห้า แล้วก็ สั่งมาว่าให้เต็มใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็มใบนะครับ อันนี้คือ ใส่คันเมตรสี่สิบนะครับ ซึ่งมันเหมาะสมหรือเปล่า ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะครับ ซึ่งมันจะใบใหญ่ไปนะครับสำหรับเมตรสี่สิบเต็มใบนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับว่าเป็นไง คันนี้เนี่ยมันคันอ่อนด้วยนะครับ เรื่องของเรื่อง มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือคันไม่แข็งนะครับ แล้วก็ใบมันยืดๆนะครับ เสียงยืดๆนะครับ เพราะว่า คันไม่แข็งแล้วก็ใบมันหนานะครับ ไม่ใช่ใบหนาดิ ใบมันใหญ่นะครับ เต็มใบ จริงๆใบเต็มใบเนี่ย ถ้าให้ดีควรจะเป็นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจะดีมาก แต่หนึ่งร้อยสี่สิบอะถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ คือคันนั้นเนี่ยเป็นคันของตัวท็อปผมนะครับ เอามาแกว่งให้ดูนะครับ คันมันไม่ได้แข็งนะ ที่เห็นธนูลั่นๆนะมันไม่ได้แข็งมากนะ คันมันพอดีนะครับ แต่ว่าตัวท็อปผมอะใบมันจะเล็กนะครับ ใบเล็ก แล้วก็รอบรอบหมุนมันจะ smooth กว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกสองใบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บ คันเนี่ยแข็ง เป็นคันร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ ใบที่สอง อันนี้จะเป็นใบใบเต็มนะครับ สั่งมาอันนี้คันใบนี้จะเป็นใบหนึ่งร้อยเซนนะครับ สั่งผมมาหนึ่งร้อยเซนนะครับใบร้อยเซนเต็มใบ ใส่คันเมตรห้าสิบอันนี้นี่เทสให้ดูเลย เมตรห้าสิบคันใบเต็มนะครับ คันนี้จะแข็งแข็งนะครับคันนี้แข็งกว่าคันเมื่อกี้นะครับอันนี้เมตรห้าสิบนะครับแล้วก็แข็งกว่าด้วย ถือว่าเหมาะอยู่นะครับสำหรับใบแข็งถือว่าเข้าเข้ากันได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ย เต็มใบนะครับ ก่อนเราจะหมุนเราเช็ครอบดีๆนะครับว่าใบมันตรงหรือเปล่า อ่าอันนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับอันนี้เป็นร้อยห้าสิบเต็มใบนะครับกำหนดใบมาให้ผมร้อยเซนนะครับ อันนี้คือตามตามสั่งนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับถือว่าเหมาะ เหมาะนะอันนี้คือเข้ากันได้นะครับเข้ากันได้ เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะครับคือ ขนาดเท่ากันนะครับร้อยเซนเท่ากันนะครับ แล้วก็คันเดียวกันนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นงานใบนะครับไม่ใช่งานงานคันนะ ก็คือจะ ก็คือสั่งมาแค่ใบนะครับร้อยเซนกับแปดสิบห้าเซนนะครับร้อยเซนสองใบนะครับ ถ้าเป็นงานใบงานใบอย่างนี้ก็คือจะเป็นใบละร้อยนะครับใบละร้อย ถ้าเป็นงาน งานทั้งใบทั้งคันเนี่ยก็สองร้อยนะครับรับเองนะครับ แต่ถ้ารวมส่งเนี่ยก็ สามร้อยห้าสิบนะครับทุกขนาดนะครับ อ่าใบนี้เนี่ย จะเป็นใบเต็มเหมือนกันนะครับเหมือนใบเมื่อกี้นะครับร้อยเซนนะครับสั่งมาสองใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงนะว่ามันจะ มันเหมือนกันหรือต่างกันนะครับ แต่ผมว่าน่าจะคล้ายกัน เพราะว่ามันใบขนาดเท่ากันเนาะแต่ถามว่ามันเท่ากันเป๊ะไหมก็ อาจจะมีแบบ สองมิลสามมิล ระยะห่างไม่เท่ากันอะไรเงี้ย น้ำหนักขี้พุงขี้ผึ้งอะไรเนี่ยไม่เท่ากันอาจจะมีผลต่อเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังนะครับว่าคล้ายกันหรือเปล่า สั่งเหมือนกันทำไมมันมันไม่ได้เหมือนกัน แค่เราโก่งคันไม่เท่ากันนี่ก็เสียงก็ไล่ออกไม่เหมือนกันแล้วนะครับ อันนี้นี่ถือว่า ใช้ได้นะครับก็คือ คันร้อยห้าสิบ ใส่ใบเต็ม คันแข็งนะครับอันนี้เหมาะนะครับแล้วก็ระยะนี่ กำลังใช้ได้นะครับจริงๆก็ลดมาสักเหลือประมาณเก้าสิบใบเก้าสิบนะจะน่าจะโอเคนะ โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงครับ โอเคครับผมก็คล้ายๆนะครับคล้ายๆกันนะครับเพราะว่ามัน เท่ากันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ